ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะในช่วงเวลานี้ที่คุณถูกตัดสินถูกปฏิเสธมีใครบางคนทอดทิ้งคุณไปกล่าวโทษคุณนะคะชีวิตติดขัดในทุกๆมิติไม่ว่าจะเรื่องความสัมพันธ์การงานการเงินนี่คือช่วงเวลาที่คุณต้อง set intention ค่ะ เพิ่มพลังนะกับตัวเองจริงๆเป็นตัวเองที่จริงแท้ค่ะโดยเฉพาะคืนนี้ที่รักเป็นช่วงเวลาที่ set intention ดีมากๆเพื่อกลายเป็นคุณที่เป็นตัวเองจริงๆและเมื่อคุณเป็นตัวเองที่เป็นตัวเองจริงๆนี่แหละค่ะเป็นตัวกำหนดชีวิตในอนาคตของคุณทั้งชีวิต พลังงานนี้จริงๆมันเคลื่อนมานะคะตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคมและจะเคลื่อนต่อเนื่องค่ะจนถึงปลายเดือนกันยายน และมันตื่นเต้นขนาดนี้คือวันนี้นะคะวันสุดท้ายของเดือนสิงหาคม กำลังขยับก้าวเข้าสู่วันที่ 1 กันยายนดังนั้นสิ่งที่ต้องทำโดยเฉพาะในคืนนี้และก็ในทั้งเดือนของเดือนกันยายนก็คือการที่คุณกลับมาอยู่กับตัวเองกลับมารักและเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะสำคัญมากๆนั่งนิ่งๆอยู่กับตัวเองฟังเสียงภายในหัวใจของตัวคุณเองค่ะในช่วงเดือนกันยายนนี้เพื่อ set intention ทั้งเดือน manifest ทั้งเดือนกำหนดทั้งชีวิตของคุณนะคะสำคัญมากๆอนุญาตให้ตัวเองโดยเฉพาะเนี่ยคืนนี้มันกำลังก้าวเข้าสู่ first quarter new moon ไว้ก็มานั่งเนี่ยรับพลังงานจันทร์แบบนี้นอกจากลงไอซ์บาธเสร็จแล้ววันนี้ฝนตกด้วยคลีนพลังงานลงไอซ์บาธเสร็จอาบน้ำเสร็จผมฉันยังเปียกอยู่เนี่ยทุกคนเห็นไหมนะคะพอมานั่งกลับมานั่งนิ่งๆกับตัวเองก็มีสารดาวน์โหลดจากจักรวาลค่ะอะไรบางอย่างบอกเราค่ะว่าเราจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อย่างนี้ต่อไปได้อย่างไรนะคะแล้วไว้ก็นึกขึ้นมาได้ว่าเรามี กลุ่มปิดนะคะที่พาพวกเราทุกคนกลับมารักและเห็นคุณค่าในตัวเองอันนั้นจะมีการ ถามคำถามมี meditation ฟังเสียงภายในตัวเองและตกผลึกด้วยชุดคำถามแล้วก็คุณก็จดออกมาค่ะว่าอะไรคือความเชื่อที่จำกัดอะไรที่เหนี่ยวรั้งฉุดรั้งอยู่มันจะมีทั้งหมด4อาทิตย์ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจจริงๆที่จะกลับมาฟังเสียงภายในกลับมาเยียวยาตัวเองกลับมารักและเห็นคุณค่าตัวเอง เพราะว่าคุณอยากให้ใครรักคุณแบบไหนคุณต้องรักตัวเองแบบนั้นคุณอยากให้ใครเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวคุณแบบไหนคุณต้องเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองแบบนั้นที่รักคุณอยากให้ใครยอมรับคุณแบบไหนคุณต้องยอมรับตัวเองก่อนแบบนั้นก่อน และเมื่อคุณเป็นแบบนั้นคุณกลายเป็นแบบนั้นนี่แหละค่ะคุณจะสามารถดึงดูดความสัมพันธ์ดีๆนะคะและทุกๆมิติในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความรัก การงานการเงินเข้ามาในชีวิตคุณค่ะเริ่มต้นจากตัวเองก่อน เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการไปต่อและอยากเยียวยาตัวเองทั้งเดือนค่ะใน30วันนี้มาค่ะ 30 day self love to self worth นะคะเพื่อพาพวกเราทุกคนกลับมารักและเห็นคุณค่าในตัวเองเมื่อคุณรักแล้วเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองได้คุณจะสามารถดึงดูดทุกๆอย่างความสัมพันธ์ทุกๆมิติค่ะเข้ามาในชีวิตของคุณเราจะ manifest กำหนดนะคะชีวิตในฝันที่เป็นตัวเองที่เป็นตัวเองที่จริงแท้ภายในขึ้นมาค่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะคะน้องเหมียว confirm ด้วยนะคะพิมพ์มาในคอมเมนต์ ว่า self love นะคะหรือฉันรักตัวเองมาว่าจะส่งลิงก์ลงทะเบียนให้และสิ่งที่สำคัญจะทำราคาพิเศษให้ด้วยสำหรับคนที่ต้องการเยียวยาตัวเองจริงๆจากภายในนะคะขอคนจริงเพื่ออะไรรู้ไหมคุณจะได้ตื่นรู้และเมื่อคุณรักและเห็นคุณค่าแล้วคุณศรัทธาในตัวเองแล้วคุณตื่นรู้ก่อนคุณจะได้ไปสร้างแรงกระเพื่อมค่ะในการช่วยเหลือผู้คนแบบนั้นเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นนี่เป็น community ที่ไหวตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อให้พวกเราทุกคนยกระดับพลังงานเพื่อก้าวเข้าสู่เส้นไทม์ไลน์ใหม่ที่เป็นคุณ ที่จริงแท้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจพิมพ์มาในคอมเมนต์เลยนะคะว่า self love หรือฉันรักตัวเองค่ะเพราะฉะนั้นคืนนี้เดี๋ยวไปนั่งนิ่งๆรับพลังจันทร์โอ้โหสวยงามมากๆแล้วก็จะ affirmation กับตัวเองเพราะฉะนั้นไหวทำแบบนี้ให้พวกเราทุกคนไหวก็ทำแบบนี้ให้กับตัวเองเช่นเดียวกันไปต่อร่วมกันค่ะฉันโคตรรักตัวเองเลยค่ะบ๊ายบาย